สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Tuatent Channel กันค่ะ วันนี้พี่จันเจ้ากับน้องเตนจะไป เดินท้องฟ้าจำลองค่ะท้องฟ้าจำลอง
เที่ยวไหนนะคะ อ๋อท้องฟ้าจำลอง
ฮัลโหลกันฮัลโหล ได้ของเล่น อันนี้มันเรียกว่าอะไรแม่ ท่อ โอเคท่อ
<laughs>
เพื่อนๆไปท้องฟ้าจำลองคลอง6กัน ไปกัน
ไปกันไหม
ไม่ไปเหรอ ตอนนี้มาถึงคลอง7กันแล้วจ้า ตอนนี้ใกล้ถึงกันแล้ว เย่ จะเลี้ยวกันแล้วนะ พร้อมหรือยังครับ เต้นครับพร้อมไหมครับ พร้อม โอเค แกะด้วยอ่ะไม่
ที่มานานแล้วค่ะ
พอเลยแม่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ถึงแล้ว เราจะทานข้าวกัน
ปุ๊บก็ ถ้ามีลูกกระดกด้วยนะครับ
โอ้ถึงกันแล้ว
นี่หลุมในนี้
หลุมอะไรวะ
หลุมดาว
มูลคุณเจ้า ไปเข้าตะลุยมูล
นี
โอ้ยเจ่น ลูกต้องลงแล้วแหละ เอาเปล่า
โอ้ย โอ้ไปสะดุด
เบน พาพี่เจนหน่อย
ไป เข้าไปในหลุมได้เลยลงนะ
อะไรนะไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย
ว้า
นี
ว
่
นี่มันหลุมอะไรนะ ว้าว ลงไปอยู่ดวงจันทร์เดินดีๆนะสะดุดนะ
เรามาเข้าหลุมกัน <laughs>
ลื่นเหรอ
ตอนนี้พวกเรามานั่งในหลุม
หมวกมันนี่ไปปะ
โอ้ สวยมากเลยทุกคน ดูดิ วู้
โอ้ ไดโนเสาร์ใหญ่มากเลย ตะลุยโลกล้านปี ป้าไปดูไดโนเสาร์กัน เข้าไปในถ้ำเลย
จับได้นะ
มันเป็นหิน
ว้าว ว้าว อุ้ยเสียงภูเขาไฟ
ดูสิ
อันนี้อะไรเนี่ยพันอะไรเนี่ยลูก
ไดโนเสาร์คอยาว
พันอะไรครับ
อ๋อไม่รู้
มาเลยต้องมาเดินกับแม่
เฮ้ย
ไดโนเสาร์อยู่นี่ไง
อู้ฮัลโหล
ว้าว
ฮัลโหล
ไดโนเสาร์คออะไร มาขึ้นมาไง ว้าวภูเขาไฟภูเขาไฟนี่ไงเต็นท์ไดโนเสาร์คออะไร
มันจะระเบิดหรือเปล่า
จะไปดูภูเขาไฟ
ได้เปล่า
มีตัวอะไรด้วยอ่ะจระเข้เหรอ
นี่ตัวอะไรกัน
ตัวใจ หรือว่า
ตรงไหน อ๋อไอ้นั่นมีตัวนั้นนี่
อะไรอ่ะ
เข้าใจไหม
ตัวหนามนี่
ต่อไปเป็นอุโมงค์อะไรเนี่ย
เข้ามาในโลก
พื้นดูพื้น
เราอยู่ในโลกนะคะตอนนี้
ชมภาพยนตร์ฟรี
เราอยู่ในแกนโลกหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรมั่วจัง
แกนโลกนั่นใช่แล้วละมั้ง
ไปตรงร้อนนะ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่เนี้ยกรุบกรีบ
ออกมาแล้ว
โถ สะดุดเล็กน้อย
นี่อะไรอ่ะ
ตัวเต้นเลยนะ
แจนทานแน่
ใหญ่
โอเค